มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน นับว่าเป็นนางเอกแถวหน้าเมืองไทยที่หลายคนต่างชื่นชอบอย่างมากเลยนะคะสำหรับแอฟ ทักษอร เรามักจะเห็นผลงานของเธออยู่เรื่อยๆเลยค่ะ และมักจะเห็นไลฟ์สไตล์ที่นอกจากจะสวยแล้ว ยังงดงามทั้งภายในสู่ภายนอก มารยาทงาม ยิ้มสวย เรียบร้อย วางตัวดี สมกับเป็นกุลสตรีเบอร์หนึ่งจริงๆนะคะ ล่าสุดโลกออนไลน์ต่างให้ความสนใจคลิปที่สาวแอฟร่วมงานอีเวนต์งานหนึ่งนะคะ มีช่วงเกาะไหล่อีกคนเพื่อขยับรองเท้า ไหว้ขอบคุณยิ้มทักทายและไหว้ทุกคนทำเอาชาวเน็ตนะคะ แห่คอมเมนต์ชมบอกว่าสวยหวาน มุมหนึ่งน่าจะเป็นคนดุมากๆนะ คนที่สวยๆมีอยู่เยอะมากในประเทศไทย แต่คนที่งดงามกระทั่งการเคลื่อนไหว การวางตัว เป็นเองจากภายใน พลังงานมันออกมาเองจนคนรอบข้างสัมผัสได้ คนนั้นก็คือพี่แอฟของนนกุลนี่เอง น้องที่โดนจับไหล่คือยังงงอยู่ ตั้งแต่แฟนคลับคุณเขามาเราเห็นแต่ความสวยความน่ารักตลอดเกือบ 20 ปีละ เราชอบคนไม่ผิดจริงๆ ดีงาม ไหว้คนที่จับไหล่ด้วยสวยมากๆ อิจฉานนกุลเลย สวยสุภาพ กริยามารยาทงดงาม แอฟ ทักษอร สวยเพียบพร้อมทั้งรูปร่างหน้าตา กิริยามารยาท สวยทั้งภายในและภายนอกจริงๆ ความรองเท้าหลุดเกาะไหล่ยกมือไหว้ด้วยเป็นผู้หญิงที่งามทั้งภายในและภายนอกจริงๆ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ